สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนGen C รายการโทรทัศน์ดีๆที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับน้องๆเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ที่ไหนมีคนเก่ง ที่ไหนมีคนดี รายการคนGen C ของเราจะไปตามถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับ และก็รายการโทรทัศน์ดีๆแบบนี้แน่นอนที่สุดนะครับคุณผู้ชมสนับสนุนโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือศอ.บต.ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาอยู่กันที่นี่นะครับโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ ซึ่งเขามีการจัดงานมหกรรมวิชาการสู่ความเป็นเลิศครั้งที่ 6 นะครับ ในงานมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับไปติดตามรายละเอียดกันนะครับ ช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
เวลานี้คนร้ายก่อเหตุเจ้าหน้าที่จับกุมได้ ชาวบ้านเราพร้อมแจ้งตำรวจทหารและกำนันผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้ญาติพี่น้องอยู่ไกลๆกลับมาเยี่ยมเรามากขึ้น ไม่กลัวแล้ว
เมื่อก่อนปิดบ้านและรีบเข้านอน แต่เดี๋ยวนี้ปิดดึกได้แล้ว กล้ามานั่งคุยกันหน้าบ้านเหมือนเดิม เพราะไม่กลัวอะไรแล้ว
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว
เข้าทำงานมาเลเซียผิดกฎหมาย มีโทษสถานหนัก หยุด ใคร่ครวญก่อนชีวิตจะสูญเสียอิสรภาพตกระกำลำบาก อย่าหลงเชื่อคำชักชวน หรือเสี่ยงเข้าไปทำงานผิดกฎหมายในมาเลเซีย โดยพลการอย่างเด็ดขาด สงสัยหรือต้องการปรึกษาติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานที่ว่าการอำเภอ ด่านตรวจคนเข้าเมือง หรือศอ.บต.ผ่านสายด่วน 1880 เราพร้อมบริการท่านตลอด 24 ชั่วโมง
ดีใจเหลือเกินที่คุณครูหนูมาโรงเรียนได้ทุกวันค่ะ
ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันสันติสุขเกิดขึ้นแน่ครับ
วันนี้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ติดไฟสว่างมากๆใครจะทำอะไรไม่ดีก็ไม่กล้า เหมือนว่าสว่างเมืองสว่างใจ
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์แวรมอสเจดาเม อาจารย์ฝ่ายวิชาการของโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธินะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านอาจารย์นะครับ ว่างานมหกรรมวิชาการสู่ความเป็นเลิศครั้งที่ 6 ของโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิในครั้งนี้จัดขึ้นมามีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง และบรรยากาศภายในงานเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์เป็นผู้เล่าให้กับเราฟังครับ
กิจกรรมภายในงานนั้นถ้าแยกกันจริงๆเราแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะคะ
อืมครับ
ก็คือส่วนที่1ก็คือเรื่องของการแสดงนิทรรศการผลงานของ
อืม
นักเรียนซึ่งปีนี้ด้วยเราก็สนองนโยบายรัฐบาลในเรื่องของการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
อืม โอ้ครับผม
ซึ่งจะเห็นว่าวัตถุประสงค์หลักของการเปิด การจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง
อืมครับผม
ซึ่งเรามองว่าการศึกษาที่อยู่แต่ในห้องเรียนเด็กจะไม่รู้เรียนรู้ถึงปัญหาหรือความ
อืม
สนุกสนานหรือกระบวนการแก้ปัญหาที่แท้จริงเพราะฉะนั้นการได้มาเปิดชุมนุมเขาได้ลงมือเองเขาได้เรียนรู้เองปฏิสัมพันธ์
อืม อืม อืม
เองจึงทำให้รู้จักกระบวนการแก้ปัญหามากขึ้น
อืม
แล้วเด็กก็จะเกิดการเรียนรู้โดยไม่รู้ตัวซึ่งจะสร้างความเข้าใจให้เขามากกว่าในชั้นเรียนนั่นคือวัตถุประสงค์หลัก ประธานในพิธีเปิดนั้นก็คือท่านพนัสท่านอาซิส
ครับผม
นะคะจุฬาราชมนตรีมีท่านพานุอุทัยรัตน์นะคะซึ่ง
อ๋อครับผม
ได้กรุณาในเรื่องของมาบรรยายพิเศษ
อืม
เกี่ยวกับการเสริมสร้างกำลังใจให้กับนักเรียนซึ่งนักเรียนก็ชอบใจนะคะรู้แนวทางเรื่องของการเตรียมความพร้อมซึ่งนำไปสู่การเป็นผู้เรียนที่ดีเราถือว่า
อืม
ในบางครั้งนี่กระบวนการจัดการศึกษาถ้าเราคิดเองทำเองโดยที่เราใช้กรอบในความคิดของเราอย่างเดียวมันจะไม่ได้ทั้งกระบวนความ
อืม
มันจะไม่ได้ทั้งหมดก็เลยนำมาซึ่งเราใช้ในเรื่องของการร่วมด้วยช่วยกัน
อืม อืมครับ
ในเรื่องของการสร้างภาคีเครือข่ายทางด้านการพัฒนาการศึกษาก็นำมาซึ่งของฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองหรือก็ฝ่ายส่วนการศึกษาอื่นได้มาช่วยเราด้วย
อืม โอ้โฮเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับคุณผู้ชมในเรื่องของการจัดงานมหกรรมวิชาการสู่ความเป็นเลิศนอกจากจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมของโรงเรียนแล้วก็ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในชุมชนกันด้วยนะครับและก็รวมไปถึงเป็นการเปิดวิสัยทัศน์ให้กับนักเรียนได้พบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งแน่นอนที่สุดในการมาของผู้ใหญ่แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีแนวคิดจะมีวิสัยทัศน์หรือว่าจะมีเรื่องที่มาพูดคุยให้กับนักเรียนได้รับรู้รับทราบกันนะครับสุดท้ายครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ
อาจารย์คาดหวังอะไรในอนาคตจากกิจกรรมของโรงเรียนที่ดำเนินการมาอย่างมากมายขนาดนี้ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากสังคมมากมายขนาดนี้ครับ
ค่ะสิ่งที่เราคาดหวังในเรื่องของการทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดที่เรามีอยู่นะคะเพื่องานมหกรรมครั้งนี้ก็เพื่อหนึ่งเพื่อเปิดให้หน่วยงานภายนอกได้เห็นว่าจริงๆแล้วตลอด
อืม
65 ปีที่เราได้ก่อตั้งกันมาเนี่ย เราทั้งบุคลากรครูและนักเรียนทำอะไรกันอยู่
อืมครับ
ก็คือนั่นคือเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งโรงเรียน
อืม
ที่ต้องการสร้างขจัดความไม่รู้ของนักเรียนแล้วเราก็พยายามที่จะเป็นส่วนเติมเต็มหรือส่วนสนับสนุน
อืม
ในเรื่องของการพัฒนา ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เรา
อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อนักเรียนได้ลงมือจริงคุณครูได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็ได้เกิดเรียนรู้ร่วมกันมันย่อมนำมาซึ่งทักษะ
อืม
หรือกระบวนการในเรื่องของการต่อยอดในการพัฒนาการเรียนการสอนต่อไปในอนาคต
อืม
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับการจัดการศึกษาในปัจจุบันในมิติของการศึกษาเอกชนนะครับซึ่งท่านอาจารย์เวรมเจดาเมหัวหน้าฝ่ายวิชาการของโรงเรียนไทยวิทยามูลนิธิก็ได้ให้เกียรติมาเล่าให้กับพวกเราฟังนะครับอันนี้ในส่วนของท่านอาจารย์นะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เวรมก่อนเลยนะครับที่กรุณานะครับมาเล่าให้เราฟังนะครับไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเรายังมีตัวแทนนักเรียนด้วยที่จะมาเล่าให้เราฟังและก็เราไปถึงเราจะไปสอบถามตัวแทนนักเรียนนะครับว่าเขามีความรู้ความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปพบกับนักเรียนกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าบูธศูนย์ภาษาซึ่งจะมีภาษาต่างๆนะครับที่จัดแสดงนิทรรศการอยู่นะครับแล้วเราก็เจอตัวแทนนักเรียนของเรากันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับตัวแทนนักเรียนกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆตัวแทนนักเรียนโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิกันนะครับว่าชื่ออะไรแล้วก็เขามีผลงานโดดเด่นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวแนะนำชื่อนิดนึงนะครับ
ครับผมนายรสาลีสมุแยครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ครับตอนนี้ก็ทำการศึกษาอยู่ที่นี่6ปีแล้วครับ
น้องรัศลีเนี่ยอยู่ที่นี่มีกิจกรรมเด่นๆหรือว่าเป็นตัวแทนไปแข่งขันทักษะอะไรที่ไหนกันบ้างนะครับ
ครับก็เด่นๆก็ได้สอบแข่งขันติดโอลิมปิกวิชาการครับสาขาชีววิทยาค่าย1แล้วก็ค่าย2ครับ
โอ้โหโอลิมปิกวิชาการสาขาชีววิทยาทั้งค่าย1และค่าย2ไม่ธรรมดาเลยนะครับน่าจะมีอีกนะครับเราดูจากสีหน้าท่าทางดูจากโงเฮงเนี่ยน่าจะเป็นคนเก่งกันเลยทีเดียวมีกิจกรรมเด่นๆอะไรอีกบ้างครับ
ซึ่ง ครับ ครับก็เป็นตัวแทนยุวทูตแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นครับซึ่งไปเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาครับ
ไปญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมญี่ปุ่นใครๆก็อยากจะไปเมืองอะไรบ้างครับญี่ปุ่น
ก็วันแรกก็ไปเมืองโตเกียวครับ
โตเกียวนะครับ
ครับแล้วก็เดินทางไปกับชินเซ็น ไปเยี่ยมชมเมืองฮิโรชิมาแล้วก็เกียวโตครับ
เอาหลักๆเลยน้องไปญี่ปุ่นคราวนี้เราได้ไปเรียนรู้ได้ไปแลกเปลี่ยนและเราได้อะไรบ้างจากการไปญี่ปุ่นในครั้งนี้
ครับก็คือที่ผมประทับใจเป็นอย่างมากนะครับก็ผมได้มีโอกาสไปอยู่กับครอบครัวหรือว่า host family ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นโดยตรงเลยครับก็ได้สอบถามท่านทั้งสองว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีลักษณะนิสัยเป็นยังไงแล้วก็มีความประทับใจในคนไทยยังไงวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีลักษณะเด่นยังไงสำหรับคนญี่ปุ่นครับ
แล้วในการไปครั้งนี้เนี่ยเรามีตัวแทนเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราจำนวนกี่คนที่ไปในโครงการของเรา
ครับ ในโครงการนี้เนี่ยนักเรียนที่มาจาก จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีทั้งหมด5คนครับ
อยากถามน้องรอสลีนะหรือรอสลีว่าในการคัดเลือกเนี่ยเขามีเกณฑ์ในการคัดเลือกน้องๆไปร่วมกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ส่วนใหญ่คนสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะเน้นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับการมีไหวพริบในการแก้ปัญหาเมื่อเราอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศเราครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้แล้วก็ไม่ทำผิด เกี่ยวกับลักษณะของคนญี่ปุ่นครับ
แน่นอนที่สุดการไปต่างประเทศนะครับทักษะทางด้านภาษาถือเป็นเรื่องสำคัญครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาถามน้องโรซาลีว่าน้องโรซาลีเนี่ยสามารถสื่อสารได้กี่ภาษาทำไมถึงได้ชนะการเลือกและก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปร่วมในกิจกรรมนี้ครับ
ครับ ครับก็ผมก็มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษเล็กน้อยครับ
อังกฤษนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ภาษามลายูด้วยครับ
มาลายู
ภาษาอาหรับนิดนึงครับ
ภาษาอาหรับ
แล้วก็ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยอย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ชมว่าเยาวชนคือพลังในการขับเคลื่อนอนาคตเยาวชนคือผลผลิตในอนาคตประเทศชาติจะเป็นอย่างไรในอนาคตก็อยู่ที่เยาวชนนะครับตอนนี้เราเจอน้องๆเพชรเม็ดงามของธรรมวิทยา1คนแล้วนะครับนั่นคือรอซาลีสามุแยนะครับซึ่งความสามารถของน้องเราก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมเรายังมีน้องอีก1คนนะครับที่มีความรู้และความสามารถเดี๋ยวเราจะไปตามหาน้องอีก1คนว่าอยู่ตรงไหนเนื่องจากว่างานมหกรรมวิชาการของโรงเรียนธรรมในปีนี้จัดได้อย่างยิ่งใหญ่และก็เต็มพื้นที่กันเลยทีเดียวช่วงนี้ขอบคุณน้องราซาลีกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราซาลามกันแบบฉบับนะครับ
ครับ
ตามมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาพบกับน้องริฟกีวุฒิสมัยนะครับเป็นน้องอีกหนึ่งคนที่น่าจะให้ข้อมูลกับเราได้ว่าน้องเป็นคนเก่งคนดีของจังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องริฟกีกันเลยดีกว่านะครับ
ผมชื่อนายลิฟกีวิริสมัยครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิครับ
ชั้นม.4 เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับดูจากรูปร่างหน้าตาการแต่งกายสะอาดสะอ้านเป็นเด็กเรียนอย่างนี้แน่นอนที่สุดนะครับว่าน้องจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถกันอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราให้น้องเล่าให้เราฟังดีกว่านะครับน้องริฟกีเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและมีอะไรที่เด่นๆบ้างครับ
นะครับผมก็เพิ่งกลับจากการแลกเปลี่ยนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
สหรัฐอเมริกาครับคุณผู้ชมโอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับน้องริฟกีไปทำอะไรที่สหรัฐครับ
ครับผมแล้วก็ ผมไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยกับอเมริกาครับ ไปแชร์
เป็นโครงการแลกเปลี่ยน
ใช่ครับผม
ชื่อโครงการอะไรครับ
FS ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเราไปรัฐไหนไปกี่วันแล้วเราได้แลกเปลี่ยนอะไรกันบ้าง
อ่า เอาละครับผมก็ไปรัฐยูทาห์นะครับอยู่ทางตะวันตกกลางของประเทศนะครับผมไปเป็นเวลา1 ปีการศึกษาครับหรือว่า10 เดือน
1 ปีนะครับเราเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนบ้างครับที่โน่น
ที่สำคัญก็คือเราเอาความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ความเป็นมาลายูแล้วก็ผสมกับไทยครับ ครับผม
แน่นอนที่สุดครับการไปต่างประเทศใช่ไหมน้องริฟกีอย่างเราไปอเมริกาอย่างนี้แน่นอนที่สุดเขาไม่ใช่ภาษาไทยที่โน่น
ครับผม ครับผม
ริฟกีเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังสักนิดหนึ่งไหมว่าเราไปใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นเป็นยังไงแต่ขอเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
Okay. All right. So I went to America last like a year ago. So I was hosted in Utah and I was in 10th grade last year. So I have a little basic about English before I went there. Like I can speak English, but like not that good. And then I went there, I woke up in the morning, I speak English. Before I went to bed, I speak English. So that makes me have a better accent and
โอเค
it improves me a lot.
Yeah, like a try every
Yep.
day.
Well, it's I think bravery is important than your skills. You got to be brave to speak out. Don't be shy.
ในส่วนของทักษะทางวิชาการที่เกี่ยวกับวิชาการทางด้านสามัญเนี่ยน้องริฟกีได้มีรางวัลอะไรการันตีบ้างไหมครับ
ผมเพิ่งได้เข้าร่วมโอลิมปิกค่าย2วิฟิสิกส์ครับสาขาฟิสิกส์ครับ
ฟิสิกส์ค่ายที่2
ครับผมครับผม
เราได้ประสบการณ์อะไรจากการเข้าร่วมค่ายโอลิมปิกครั้งนี้บ้าง
ก็คือว่าเราจะไปอยู่ในสังคมของเด็กเก่งนะครับทุกคนเป็นเด็กเก่งที่คัดเลือกมาแล้วฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้เป็นเด็กเก่งไปอีกขั้นหนึ่งครับ
แล้วเราเป็นเด็กเรียกว่าแนวหน้าของโรงเรียนใช่ไหมน้องริฟกี
ครับผม
เราเป็นเด็กแนวหน้าเราเป็นเด็กที่ทำกิจกรรม
ครับ
ถือว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นริฟกีเอาประสบการณ์ที่ตัวเองได้เนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนอย่างไรบ้าง
ใช่ครับ นะครับผมอย่างแรกเนี่ยผมก็เริ่มจากในห้องผมก่อนนะครับเวลาที่อาจารย์ไม่ว่างหรือว่าเพื่อนสงสัยอะไรผมก็มักจะไปหน้าห้องแล้วก็ตอบคำถามที่เพื่อนสงสัยนั้นนะครับส่วนของโรงเรียนเนี่ยผมมักจะออกมาพูดอยู่เป็นบางครั้งบางคราวครับตามที่อาจารย์ให้โอกาสครับครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าในบูธนิทรรศการของฟิสิกส์มีกิจกรรมอะไรบ้าง
คือไฮไลท์คือหุ่นยนต์นะครับ
อ๋อหุ่นยนต์
ที่เรา make เองแล้วก็มีแอปที่เราทำมาเพื่อให้บังคับหุ่นยนต์แทนรีโมทครับ
หมายถึงว่าเราผลิตขึ้นมาเองทั้งตัวหุ่นยนต์ทั้งโปรแกรมอะไรทุกอย่าง
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราอยากจะไปดูหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ
สุดยอดครับ ครับ
วันนี้นะครับน้องริฟกีวุฒิสมัยนะครับก็ได้นำประสบการณ์ดีๆที่ได้รับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนในรั้วธรรมวิทยาแห่งนี้และก็การไปสัมผัสชีวิตต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาซึ่งถือได้ว่าเป็นประเทศลำดับต้นๆที่เป็นประเทศที่ใครหลายๆคนอยากจะไปนะครับวันนี้น้องก็มาเล่าให้เราฟังนะฮะยังไงต้องขอบคุณน้องริฟกีและก็โรงเรียนทำเป็นอย่างสูงนะครับโอกาสหน้าเราจะมาพูดคุยกันใหม่ตอนนี้ม.4
ขอบคุณมากครับ
ครับคุณผู้ชมเรายังคงได้เห็นความก้าวหน้าของน้องในมมัธในชั้นต่อๆไปกันอีกนะครับตรงนี้ขอบคุณน้องริฟกีนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับเราก็ได้พูดคุยกับน้องๆนักเรียนรวมไปถึงตัวแทนของคุณครูมาเล่าให้เราฟังถึงสิ่งที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเดินทัวร์ตามบูธนิทรรศการต่างๆไปดูสิ่งที่น่าสนใจที่มีอยู่ในบูธนิทรรศการนะครับช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ร้องทุกข์ แจ้งเหตุ ขอความช่วยเหลือ เสนอแนะช่วยบ้านเมือง สายด่วน 1880 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวันทุกเวลา ทุกคำถามมีคำตอบ ศอ.บต.ของเราทุกคน จริงใจเพื่อบ้านเมือง
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
วันนี้ออกมาขายของแต่ก่อนกลัวเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ดีครับไม่เครียดไม่กังวลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว
ชายแดนใต้วันนี้ดีขึ้นจริงๆค่ะดีกว่าหลายปีที่ผ่านมาขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกัน
วันนี้บรรยากาศบ้านเราคึกคักมีชีวิตชีวามากขึ้นเราทั้งพุทธมุสลิมมีความเข้าใจกันสร้างสันติสุขด้วยกัน
วันนี้มีคนมาเที่ยวบางเรามากขึ้นขายของได้เงินมากขึ้นมีโรงงานเกิดขึ้นแล้วพวกเราไม่วางงานแล้ว
มั่นใจว่าสันติสุขจะเกิดขึ้นได้พวกเราไม่อยากสูญเสียโอกาสทางการศึกษาขอบคุณรัฐบาลและทุกฝ่ายที่ร่วมกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของเราครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในเต็นท์ในบูธของเรากันดีกว่านะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างตามมาเลยครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
คือที่อยู่ของไส้เดือนครับไส้เดือน
ที่อยู่
นะครับไส้เดือนได้แคลเล่นี่จะกินพืชผลไม้อวบน้ำครับ
ผลไม้อวบน้ำ
ครับผม
อ๋อพวกแตงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าข้างใต้ดินตรงนี้ก็จะมีตัวไส้เดือนอยู่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ ครับผมหน้าตาไส้เดือนเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ไม่ไส้เดือน
ลองดูซิเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอ๋อนี่ไงเยอะแยะเลยคุณผู้ชมอ๋ออันนี้คือเจ้าไส้เดือนที่มาจากทวีปอะไรนะ
มาหาไส้เดือนกันครับ ทวีปแอฟริกาอเมริกาครับ
ทวีปแอฟริกาอเมริกาพวกนี้บ้านเราไม่มีใช่ไหมไส้เดือนชนิดนี้
ไม่มีครับนี่เป็นสัตว์นำเข้าครับ
หน้าตาของมูลที่ไปทำปุ๋ยที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับเนี่ย
เป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนครับ
อันนี้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับคุณผู้ชม
เป็นแบบสำเร็จรูปแล้วครับ
คุณผู้ชมอย่าสับสนกับกาแฟนะถ้าไปเจอแบบนี้ในท้องตลาดนี่คือมูลไส้เดือนนะอย่าไปซื้อมาชงทานนะฮะเป็นมูลไส้เดือนนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นหน้าตามันจะคล้ายๆกับกาแฟนะฮะอย่าสับสนนะครับย้ำอย่าสับสนนะฮะแล้วก็นี่คืออะไรครับเนี่ย
นี่ก็คือด้านในขององค์ประกอบของไส้เดือนครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นตัวที่ตายแล้ว
ครับ
อ๋อ
เป็นตัวที่เราเพิ่งผ่าเมื่อกี้ครับผม
นี่คือน้ำหมักชีวภาพนะครับน้ำหมักชีวภาพที่ทำจากมูลไส้เดือนเอาไปทำอะไรได้บ้างน้ำหมัก
น้ำหมักเนี่ยเอาไปสามารถแก้ อะไรเชื้อราได้
อ๋อเอาไปทำความสะอาดเอาไปล้างห้องน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
อ๋อ
ดับกลิ่นได้ครับในห้องน้ำ
คือเอามูลของไส้เดือนไปล้างหรือไปกำจัดเชื้อราในห้องน้ำอะไรอย่างนี้อ๋อดูผ่านๆนี้เดี๋ยวย้ำคุณผู้ชมนิดนึงนี่คือน้ำหมักชีวภาพที่ได้มาจากมูลไส้เดือนไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวนะฮะเพราะฉะนั้นย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมีกลัวว่าคุณผู้ชมจะสับสนต้องถามนะคุณผู้ชมถ้าไปเจอในท้องตลาดแบบนี้นี่คืออะไรนี่คือน้ำหมักชีวภาพที่ได้มาจากมูลไส้เดือนส่วนแบบนี้ไม่ใช่ผงกาแฟแน่นอนแต่เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับวันนี้เราได้ความรู้ใหม่ๆจากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิเยอะมากเลยทีเดียวเกี่ยวกับไส้เดือนโดยเฉพาะเป็นไส้เดือน
ใช่
import นะเป็นไส้เดือนนำเข้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับที่บูธของไส้เดือน import มากๆเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูซุ้มต่อๆไปว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาพูดคุยกับน้องๆนักเรียนและก็ท่านอาจารย์นะครับเดี๋ยวเชิญน้องมาด้านหน้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนิดนึงว่าชื่ออะไรแล้วก็ในบูธอิงไกด์ของวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอลฮัมฮยาแซ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของชมรมอิงไกก็ วันนี้เราก็ได้มีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม crossword อะไรประมาณนี้ crossword แล้วก็จะมีกิจกรรมการ
Crossword
ตอบคำถามanswer the question อะไรประมาณนี้
กิจกรรมทั้งหมดที่เราเล่ามาเมื่อสักครู่มีอะไรที่เป็นแบบว่าเป็นจุดเด่นและก็ได้รับความสนใจจากน้องๆและก็เพื่อนๆของเรามากที่สุด
อ๋อกิจกรรมเด่นๆก็น่าจะเป็นกิจกรรม crossword ครับเพราะว่า
Crossword
มันจะมีเป็นช่วงที่เป็นแบบเป็นชิงของรางวัลใหญ่อะ Big Gift เขาเรียกเราจะเปิดเป็นช่วงเวลาแล้วก็จะมีการ แข่งขันระหว่างกันเป็น crossword แล้วก็มาแข่งกันกับเพื่อนโดยมีการใช้เกณฑ์การจับเวลาอะไรประมาณนี้ครับ
ต้องขอบคุณนะครับน้องๆในบูธอิงไกด์กันมากๆนะที่มาช่วยสร้างสีสันและก็มาเติมเต็มกิจกรรมของเราในวันนี้น่าสนใจมากๆนะครับและก็ขออวยพรให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและก็มีประสบการณ์ทางด้านภาษาที่เพิ่มทักษะมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้ขอบคุณนะครับ thank you bye คุณผู้ชมครับตอนนี้พี่บี้พาคุณผู้ชมมาอยู่หน้าบูธของศูนย์ดาราศาสตร์อิสลามนะครับเราดูในภาพรวมบูธนี้มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากนะครับเราให้น้องๆเป็นผู้บรรยายให้เราฟังกันดีกว่าให้น้องเล่ามาว่าในบูธดาราศาสตร์อิสลามมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับในซุ้มของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมมากมายคืออย่างเช่นคือท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลองนะครับ
ท้องฟ้าจำลองคือข้างในคือจะเป็นการอธิบายกับ วัตถุท้องฟ้าเกี่ยวกับโปรแกรมการดูดาว แล้วก็ข้างนอกเนี่ยมีเกมหรือว่าตอบคำถามมากมายครับ ส่วน
กิจกรรมทั้งหมดนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยเดี๋ยวเราจะให้น้องซาบีดีนะครับอธิบายเกี่ยวกับภาพนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นภาพที่เป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งเป็นยังไงครับซาบีดีสำหรับภาพนี้
ครับ ครับภาพนี้คือภาพที่เราไปช่วยกันออกแบบเกี่ยวกับนาฬิกาแดดเพื่อให้ดูดาวแล้วก็จะมีการบอกเวลาการละหมาดด้วยครับจะไปพร้อมกับไปเปิดพิธีไปเปิดกล้องดูดาวกันใหญ่ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่โดยมีสมเด็จพระเทพเสด็จมา
ครับโดยมี ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะครับว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นโซนของ
เป็นท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลองนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับท้องฟ้าจำลองนะฮะ
โปรแกรมไว้สำหรับดูดาวครับ ซึ่งข้างใน
โอเคขอบคุณน้องซาบีดีนะครับสำหรับการอธิบายตรงนี้เนาะครับผมและนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของคน Gen Z ของเราในวันนี้นะครับกับรายละเอียดงานมหกรรมวิชาการสู่ความเป็นเลิศครั้งที่ 6 ของโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดชมรายการของเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันพุธกับรายการคน Gen C วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ